พอแล้วนะน้ำลากงเหนียวเลยเหนียวเอยไม่ได้หเรเลยน้ำลายกงเหนียวพอยเพ่อโอเคาท็อปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาท็อปเอาหน่อยท็อปเลย

ไปตู้มาด้วยไปด้วยไปด้วยโยมเลยเนี่ฮะเราทำได้แค่แบบนิวแหละเออโอมาแค่ช่วงเดียวเลยนิวมาช่วงเดียวเลยตกเตาไม่มาทำไมต้องพูดเพลงทำไมทำไมพี่มีกองของฉันเป็นอย่างนั้นด้วยเต้นเพลงนิวเต้นดีว่าเมื่อกี้เต้นดีสุดยอดสุดยอดแม่กันมีของรางวัลให้ไหมมีมีอะไรอ่ะนิวบอกมีนี่อ่ามีหมดรงนี้นะคตรล้าเลย อ่าบองรางวัลให้นิวหน่อนดีครับโอเคขอบคุณนิวมากตกลงเรื่อนี้เลยครับตกลงเรืองนี้เลยต้ียกงานรอดเลยนะของใครไม่ได้แล้วหรอไม่ได้แล้วหรอขอพี่ไม่ได้แล้วหรอหมดแล้วต่อไปคนต่อไปแล้ว